เพื่อนๆคิดว่า จานนี้ราคาเท่าไหร่ครับ กะเพราไส้อ่อนครับ สวัสดีครับของอร่อยเมืองสุรินทร์วันนี้จะพามากินร้านกะเพราไส้อ่อนนะครับ ที่เมื่อวานลงไว้แล้วมีคนถามมาเยอะครับ นี่นะครับ ร้านเป็นต่ออาหารตามสั่งนะครับ เกาเหลาเครื่องในหมูครับ เปิดเจ็ดโมงถึงบ่ายสามครึ่งนะครับผม ร้านอยู่เส้นไปบุรีรัมย์นะครับ อันนี้คือสี่แยกนะครับ สี่แยกคอโคนะครับ ถ้ามาจากในเมืองตรงมานะครับ ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับ โคตรน่ากิน อืม ขายยังไงครับ ถ้าเป็นกะเพราไส้อ่อนขายเท่าไหร่ครับ หกสิบบาทนะครับ โอ้ เปิดทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ
ถ้ามีธุระถึงจะหยุด
อ๋อ ก็จะมีเป็นอาหารตามสั่งนะครับ ข้าวผัดนะครับ ข้าวผัดกะเพรา แล้วก็คะน้าหมูกรอบนะครับ ข้าวหมูทอดกระเทียมครับ ข้าวผัดพริกแกงหมูนะครับ แล้วก็ราดหน้าผัดซีอิ๊วก็มีครับผม อืม มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ เกาเหลาหมู เกาเหลาเนื้อ สุกี้หมู สุกี้ทะเลครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ กะเพราไส้อ่อน หกสิบบาท เกาเหลาหมู สี่สิบบาทเองครับ สองอย่างหนึ่งร้อยบาท มาดูกันนะครับ โอ้โห หกสิบบาทนะครับ ให้โคตรเยอะ โอ้โห มาดูนะครับ อืม ไส้โคตรดีครับ ต่อที่เกาเหลาราคา สี่สิบบาทนะครับ เกาเหลาหมูนะครับ โอ้โห สี่สิบบาทนะครับ หกสิบบาทครับ สองอย่างหนึ่งร้อย